โอเคผมก็กราบสวัสดีนะผมไปด้วยทุกคนกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะครับทุกคนสำหรับเราคนไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี ในงบหลักสิบนะผมวันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้เลยนะทุกคนก็สำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้โค้ดนะวันนี้พี่พาโค้ดมาแจกกันด้วยนะครับน้องๆครับผมก็ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องไปสมัครกันก่อนนะผมสำหรับวิธีการสมัครเว็บนี้นะผมก็ทางด้านบนนะก็จะเป็น user นะครับ หมายเลขสองจะเป็นรหัสผ่านหมายเลขสามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับทุกคน พอก็สมัครสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะผมก็โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้นะผมก็คือเติมเงิน ครบสองเก้าเก้าจะได้เครดิตคูณสองทันทีเลยนะครับทุกคนก็ใครที่อยากได้นะครับผมก็ต้องจัดนะครับผมก็คือสองเก้าเก้าก็ได้ ก็ได้อ่าประมาณห้าร้อยเก้าสิบแปดทุกคนก็คือเติมสามร้อยก็ได้หกร้อย เติมหกร้อยก็ได้พันสองนะประมาณนี้ทุกคนก็คือคูณสองไปเลยนะครับทุกคน โอเคครับผมก็นะครับผมสำหรับนะครับผม ไอ ดี ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม ไอ ดี หัวค้างคาวหมวก F นะครับผมโคตรรวยนะครับ ไอ ดี ปืนอัพเลเวลนะครับผม ไอ ดี หมัดเทพ ไอ ดี หัวขาวนะครับผมแล้วก็ จะมี ไอ ดี ประมาณนี้นะครับผมก็ใครอยากได้ ไอ ดี แบบไหนก็จัดอันนั้นเลยนะทุกคน มี ไอ ดี ปักธงเช่าด้วยนะผมสายนักแข่งก็มีนะครับ ตามนั้นเลยนะทุกคนนี่ฮะ เออ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรานะผมมาดูกันดีกว่าครับผมว่าจะเป็น ไอ ดี แบบไหนนะทุกคนก็ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราไป อ่าไปดูอันนี้เลยดีกว่าทุกคนไปไปดูวิธีการเติมเงินนะผมวิธีการเติมเงินเว็บนี้นะผมก็ มาที่ตรงนี้เลยนะทุกคนก็จะเป็นการเติมแบบซองของขวัญนะทุกคนใครที่เติมซองของขวัญไม่เป็นก็สามารถดูคลิป นะผมใน YouTube ได้เลยนะทุกคนก็ตอนนี้มันดูคลิปตรงนี้ไม่ได้ทุกคน ตอนแรกมันดูได้เว้ยก็นะผมก็น้องๆก็ไปดูใน YouTube ก็ได้นะทุกคนก็เสร็จแล้วนะผมนำลิงก์ซองขวัญนะผมมาใส่ตรงนี้นะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยผมก็กดตรวจสอบไปนะทุกคนแล้วก็สำหรับวิธีการเติมโค้ดนะผมก็เติมโค้ดตรงนี้ได้เลยนะทุกคน น้องๆก็ใส่โค้ดตามพี่ได้เลยนะทุกคน มาฮะก็ ใส่เลยครับผม ดี ไอ ดี ขีดหนึ่งสี่สามห้าครับผม โอเคทุกคนพี่ได้หนึ่งร้อยครับทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับผมก็ อาจจะได้หนึ่งร้อยเหมือนพี่ก็ได้นะทุกคนหรืออาจจะได้เยอะกว่าร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยนะผมมันก็แล้วแต่คนนะทุกคน โอเคก็มาครับทุกคน นี่ฮะได้หนึ่งร้อยจริงๆนะทุกคนยอดตอนนี้คงเหลือก็คือหนึ่งร้อยนะทุกคน ก็พี่ก็คือพี่ไม่ต้องเติมเลยทุกคนพี่โคตรดีอ่ะทุกคน ก็เนี่ยผมก็จะมี ไอ ดี ปืนอัพเลเวลนะครับ ไอ ดี หมัดเทพ ไอ ดี หัวขาวนะครับผมแล้วก็จะมี ไอ ดี ของบาวันปักธงเจ้า นักแข่งสายไฮไลท์นะครับผมก็แล้วแต่นะครับผมว่าจะเอาเป็น ไอ ดี แบบนะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวพี่จะมา ดูเป็น ไอ ดี นี้ดีกว่าทุกคน เป็น ไอ ดี สายไฮไลท์ดีกว่าทุกคน นี่ฮะสายไฮไลท์นะทุกคน เดี๋ยวจัดเลยครับผมไป สำเร็จแล้วทุกคนมันก็สำเร็จแล้วอย่างนี้ก็คือได้แน่นอนครับก็คือนี่ครับผมก็จะเป็น ไอ ดี นับสายไฮไลท์นะเป็น ไอ ดี ที่เชื่อมเฟซนะทุกคนก็เดี๋ยวเราเนี่ยผมไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมว่า มันมีอะไรบ้างครับทุกคนไปดูกันครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้พี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี นี่เลยทุกคนก็เนี่ยผมเป็นเนี่ยมีกล้ามทองนะผมมีกางเกงอ่าชุดนอนนะผมเกงนอนเป็นของไซตามะนะทุกคนเป็นของแรนะครับผมแล้วก็หมัด หมัดก็เป็นหมัดไซตามะของแรเหมือนกันนะทุกคนนะครับผมแล้วก็จะมีปืนอัพเลเวลเจ็ดด้วยนะครับหนึ่งกระบอกนะครับผมเนี่ยเป็น M อ่า เขาเรียกอะไร เอ็ม แปด นะผมเป็น เอ็ม แปด เลเวลเจ็ดนะทุกคนโคตรตึงอ่ะทุกคนเนี่ย แล้วก็มีท่าเต้นนะผมมีท่านี้ด้วยนะทุกคน เนี่ย โคตรตึงอ่ะทุกคนดูดิ ใครที่อยากได้ดีแบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับทุกคนนะก็ลองมาดูนะทุกคน ตึงเกินนะทุกคน มีหน้ากากไฟด้วยนะทุกคนนี่ฮะ อืม นี่ฮะ โอเคผมก็วันนี้ผมก็ยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนก็ขอตัวไปแอคก่อนละกันนะพี่ว่าไอดีนี้โคตรตึงอ่ะทุกคนก็ลองมาส่งมาดูแล้วกันนะทุกคน นี่พี่ส่งมาเดียวได้เก้าสิบเก้าโคตรคุ้มนะครับ